ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้นะครับ มาเดินดูทุเรียน ว่า หลังจากที่เราฉีดนะครับ ยากำจัด <coughs> เพลี้ยนะครับเข้าไปแล้วยอดเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็เลยนึกได้10 ข้อควรใช้ในสวนทุเรียนนะครับ10 ข้อก็คือคำแนะนำนะครับ สำหรับ มือใหม่นะครับที่นำทุเรียนเล็กมาปลูกนะครับ ก็ข้อที่1ครับควรเลือกต้นกิ่งพันธุ์ให้เป็นสีเขียว เขียวอมน้ำตาลนะครับกิ่งพันธุ์ กิ่งสีเขียวเขียวเขียวอมน้ำตาลจะเป็นได้ทุเรียนน้ำหนึ่งนะครับต้นไม่สูงมากไม่ถึง1 ปีนะครับในราคาประมาณสัก100 กว่าบาท หรือ200ประมาณนี้ก็แล้วแต่ถ้าเสริมรากก็อาจจะราคาแพงนิดนึงนะครับข้อที่2ควรปรับค่า pH ก่อนนะครับบริเวณดินจะปลูกทุกครั้งนะครับสิ่งที่จะควรแนะนำและควรทำอย่างยิ่งต้อง ปรับค่า pH ของดินดูนะครับจะทำให้เราไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่มีปัญหาในการที่จะไปแก้ดินที่ว่ามันเป็นดินเค็มหรือดินเปรี้ยวอะไรประมาณนั้นนะครับข้อที่3ครับควรวัดค่าน้ำที่ใช้รด นะครับ วัดค่าน้ำนะครับถ้าเป็นน้ำบ่อบาดาลนะครับน้ำบาดาลน้ำบ่อที่เป็นดินดานดินหินส่วนมากดินมันจะเป็นกรดนะครับเป็นค่าที่ไม่เหมาะกับพืชนะครับถ้าวัดได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำคลองน้ำสระที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปลาด้วยอะไรต่างๆนี่ก็จะไม่มีปัญหานะครับอย่างน้ำประปาผมก็ใช้น้ำประปารดก็ไม่มีปัญหาครับอาจจะมีคลอรีนบ้างนะครับแต่มันก็ไม่ทำให้พืช หยุดชะงักนะครับ ข้อ4ครับ ควรใช้สาร นะครับใช้สารหรือดินปุ๋ยหมักนะครับสารก็หมายถึงว่าโดโลไมต์นะครับควรมีนะครับเติมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันลงในดินบ้างควรมีไว้นะครับ หรือจะเป็นควรทำดินปุ๋ยหมักไว้นะครับเพื่อที่จะช่วยในกรณีที่ดินมันแข็งมันแน่นนะครับควรมีนะครับข้อที่5ครับควรใส่ปุ๋ยหรือฉีดสารอาหารเสริมตามรอบใบนะครับ ใส่ปุ๋ยควรมีนะครับ โดยปกติก็มีทุกท่านอยู่แล้วนะครับแต่อย่างกรณียาฉีดนะครับก็ควรมีนะครับแต่บางท่านอาจจะบอกว่าถ้าดินดีปุ๋ยแต่ว่าตามหลักเนี่ยบางที เราอาจจะอยากจะได้ใบดาบที่มันยาวนะครับให้ใบยาวเราก็ต้องมี สาหร่ายอะมิโนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ควรมีหรืออาจจะเป็นฮิวมิกอะมิโนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเราอยากจะให้ใบเขียวใบหนาใบมันใบใหญ่ ก็ไปฉีดใน ช่วงที่ใบเป็นใบเพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ควรมีนะครับควรมีข้อที่6ควรฉีดยาเพลี้ยแมลงนะครับยาราตามรอบใบนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับควรมีนะครับควรมียาราด้วยยาเชื้อรานะครับแล้วก็ยาที่เป็น ยาป้องกันและกำจัดนะครับเพลี้ยต่างๆนะครับตามรอบใบก็หมายถึงว่าถ้าเป็นโดยปกติเพลี้ยเขาจะลงตอนที่เป็นใบแบบนี้แหละครับเนี่ย ใบแบบนี้แหละ <coughs> ขอไปใบดาบใบอ่อนอย่างนี้แหละครับเนี่ยมันจะลงที่ยอดอ่อนครับและหลังจากนั้นเพลี้ยบางอย่างโดยเฉพาะพวกเพลี้ยจักจั่นหรือเป็นเพลี้ยไก่แจ้นะครับเขาจะลงในช่วงใบอ่อนนะครับเขาชอบใบอ่อนแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงใบอ่อนให้มันใบบิดงออย่างนี้เป็นต้นนะครับควรซื้อเก็บมาไว้นะครับข้อที่7ครับควรปลูกพืชพี่เลี้ยง เพื่อบังแสงนะครับเพื่อบังแสงบังแสงที่มันจ้าเกินไปหรือเป็นพืชพี่เลี้ยงกำบังนะครับถ้ากรณีที่เราไม่มีสแลนนะครับควรปลูก ควรปลูก ถ้าไม่ปลูกนะครับบางทีทุเรียนใหม่พอเราลงไปแล้วเนี่ยรากเขานะครับ อาจจะถูกเผาแต่ถ้าท่านใดใช้ฟางก็แก้ปัญหาได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องโดนทางใบทางยอด มันจึงทำให้ทุเรียนบางสวนบางที่บางพื้นที่นะครับ ยืนฟื้นตัวค่อนข้างใช้เวลาเป็นเดือนนะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าต้นใดนะครับที่มีพืช บังแสงโดยเฉพาะในช่วงบ่าย2 โมงบ่ายโมงบ่าย2 โมงเนี่ยแดดมันจ้านะครับ ถ้าเรามีบังนะครับมีพืชบังเงาให้เนี่ยดูรู้สึกว่าทุเรียนจะมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับใบก็จะเขียวใบไม่เหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นควรมีนะครับถามว่าไม่มีได้ไหมก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเสียเวลาสักนิดนึงหรือทุเรียนอาจจะใบไม่เขียวเหมือนกับคนอื่นๆเขานะครับถามว่าตายไหมไม่ตายนะครับอันนี้เป็นข้อควรแนะนำควรทำเฉยๆนะครับ ข้อที่ 8 รดน้ำนะครับควรรดน้ำก่อนฉีดยาฉีดสารเคมีสารอาหารนะครับ ควรรดน้ำก่อนทุกครั้งและเสมอไปนะครับ ไม่ควรฉีดนะครับในช่วงที่ทุเรียนขาดน้ำนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเลยถ้าทุเรียนยังแห้งแล้งอยู่นะครับเขายังไม่ได้มีความชุ่มฉ่ำอะไรเนี่ยสารเคมีจะทำปฏิกิริยากับเขาแรงบางทีอาจจะใบไหม้ใบเหลืองใบร่วงนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจะฉีดอะไรลงไปจะต้อง ฉีดน้ำรดน้ำให้เขามีการปรับสภาพก่อนนะครับประมาณนั้น ข้อที่ 9 ควรเตรียมยาเตรียมปุ๋ยและฮอร์โมนไว้ใช้ทันท่วงทีนะครับถ้าปลูกแล้วนะอาจจะปลูกต้นหนึ่ง2ต้นนะครับมีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งซื้อทุเรียนมา2ต้นมาปลูกนะครับ พอปลูกลงไปนะครับซื้อแต่ปุ๋ยนะครับซื้อแต่ปุ๋ยมาไว้แต่ยาฉีดไม่มีพอก็แทงใบประมาณนี้แหละครับ แค่2คืนแค่นั้นแหละครับใบร่วงหมดเลยนะครับเพลี้ยมันลงครับมันกินแล้วมันดูดแล้วมันก็ร่วงหมดนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายก็ต้องรอรอบใบอีก2เดือนมันก็เสียเวลาปกติใบหนึ่งรอบใบเนี่ยมันจะมีอายุเร็วที่สุด45 วัน ช้าที่สุดถึง 60 วันนะครับก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับถ้าอุดมสมบูรณ์ก็จะรอบใบจะเต็มเร็วโดยเฉพาะถ้าเรามี ปุ๋ยมีสารอาหารช่วยเขานะครับมันก็จะ คือมันจะต้องแก่เร็วขึ้นนะครับสุดเร็วขึ้นประมาณนั้นแต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติก็น่าจะประมาณสักไม่เกิน 60 วันนะครับข้อ 10 ครับ ควรศึกษาให้รู้เรื่องพืชที่ขาดธาตุอาหารนะครับ เราจะแก้ปัญหาได้นะครับสำคัญนะครับ ต้องศึกษา ความรู้ในเรื่องของ ทุเรียนพอเราปลูกไปแล้วใบออกมาลักษณะแบบนี้ใบบิดงอขาดธาตุอะไรหรือใบเหลืองขาดธาตุอะไรใบเป็นลักษณะใบเล็กๆยอดเล็กๆขาดธาตุอะไรอย่างนี้เป็นต้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสิ่งสำคัญควรศึกษานะครับควรศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมตามหลักวิชาการแล้วก็แหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ ข้อ 11 ครับ ควรทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะครับเพื่อปรับสภาพดินนะครับไม่ว่าจะดินขี้วัวขี้แพะขี้ไก่ ก็แล้วแต่นะครับหรืออาจจะใช้ วัสดุที่เรามีตามสวนนะครับควรหมักไว้นะครับบางทีช่วยเราได้นะครับช่วยเราได้ เวลาเราอาจจะใส่เป็นช่วงที่รอบใบมานะครับเราก็อยากจะใส่ก็สามารถใส่ปุ๋ยเราขี้เกียจเจาะรูเราก็สามารถเอาดินปุ๋ยหมักนี่แหละครับวางกบเม็ดปุ๋ยได้เลยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าควรทำนะครับข้อสุดท้ายข้อ 11 ครับ ควรแยกสารเคมีหรือฮอร์โมนฉีดออกจากกันนะครับ กันสารเป็นโทษต่อพืชนะครับบางตัวนะครับพอรวมกันแล้ว มีการลดประสิทธิภาพของยาตัวนั้นลงแต่บางตัวเสริมแรงทำให้ใบไหม้ใบเหลืองใบกรอบอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับยังประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับควรแยกกันฉีดนะครับไม่ควรรวมกันเช่นบางท่านเราไปดู ผู้ที่เขาเป็นแล้วเขามีประสบการณ์แล้วนะครับเขาใส่ทั้งฮอร์โมนใส่ทั้งปุ๋ยเกล็ดใส่ทั้งยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงเราก็ไปเอาตามเขาทำตามเขาไม่ได้นะครับ ไม่ได้ย้ำเด็ดขาดเลยถ้าเป็นมือใหม่นะครับถ้ายังไม่มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับไปดูคลิปเดิมที่ผมได้ทำไว้ว่าสาเหตุที่ มือใหม่นะครับใส่ยารวมกันไม่ได้เพราะอะไรนะครับมันจะมีที่เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับผมลองทำดูแล้วผมไปดู YouTube เขานะครับผมก็ใส่ตามอัตราที่เขาอธิบายไว้โอ้ รู้สึกว่ามันทั้งเหลืองทั้งร่วงนะครับอย่างนี้เป็นต้นค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆศึกษาไปนะครับค่อยๆหาความรู้หาประสบการณ์ไปนะครับพอเราเข้าใจแล้วก็ไปถึงขั้นที่เรา เชื่อตัวเองนะครับเชื่อมั่นตัวเองว่าเราทำแล้วมันไม่มีปัญหาค่อยทำนะครับถ้าลองอยากจะลองก็ทำแค่เพียงต้นเดียวฉีดต้นเดียวไปก่อนนะครับถ้าร่วงเนี่ยมันก็จะเสียเวลาไปอีกเดือน2เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ควรฉีดรวมกัน เพราะเรายังไม่ถึงขั้นเซียนนะครับก็มี12ข้อประมาณนั้นนะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่จะแนะนำสมาชิกมือใหม่นะครับก่อนที่จะไปทำงานสำหรับเช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ